มาแล้วนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะครับ และนี่ก็คือรายการหุ้นเด่นรอบวันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่มาดึกไปหน่อย ตอนนี้ก็ สามทุ่มห้าสิบสอง แล้ว ตลาดแดงๆวันนี้นะฮะ พอร์ตใครรอดบ้างนะ ขอเสียงหน่อยเร็ว <laughs> พอร์ตใครรอดบ้าง พอร์ตผมรอดไหมวะเนี่ย พอร์ตผมรู้สึกว่าเลือกหุ้นถูกตัวนะ พอร์ตผมไม่มีปัญหานะครับ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างก็เล่าให้ฟังหน่อยนะ แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอตอบคำถามผู้โชคดีก่อนดีกว่า วันนี้มีใครเป็นผู้โชคดีบ้าง สามคนแรกครับ มีคนบอกนั่งรอเกือบหลับ คุณสายรุ้ง แหม <laughs> คุณสปีดบอกว่าแดงห้าเขียวหนึ่งนะฮะ <laughs> คุณจันจิราบอกไฟไหม้พอร์ตแล้ว วาย แย่แล้ว แย่แล้ว เมเด เมเด นะฮะ <laughs> อ่าโอเค เสียงผมโอเคไหมทุกคน ได้ยินชัดเจนเนาะ ถ้าเสียงผมโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มตอบคำถามเลยนะครับ เสียงผมถ้าไม่ชัดก็ยังไงก็ทักมาได้นะ เอาละ เดี๋ยวเราตอบคำถามเลยครับ คนแรกคุณนุ่นนะครับ ซิสบี คนที่สองคุณสุริยาพิโม แล้วก็คนที่สามนะครับ จะเป็นคุณไพบูลย์นะ ที เอ็น พี ก็ไม่ซ้ำจากที่ผมคัดมานะครับ ผมคัดมาได้แค่แปดตัวเท่านั้นเอง แปดตัวบางตัวก็เล่นได้ บางตัวก็เอามาเตือนนะครับ ให้ระวังนะ ก็ลองดูนะครับ โอเค โอเค ไมค์ชัดนะครับ Nurse Story นะ ขอบคุณมากครับ มา ไปเลยครับ ซิสบี ก่อนเลยคนแรกนะครับ คุณนุ่น ผมลงช็อตเตือนไว้นะ หลายๆคนนะครับ ที่ได้ดูช็อต ผมมองว่า เฮ้ย คุณน่าจะได้กำไรในวันนี้นะ ถ้าคุณยัง ยังพอร์ตว่างแล้วสามารถเก็งกำไรต่อได้นะครับ แต่ว่าถ้าพอร์ตคุณไม่ว่าง คุณอาจจะไม่ได้เล่นอะไรเลยวันนี้ครับ วันนี้ซึ่งเป็นวันแห่งโอกาสเลยนะ ราคาลงมาในช่วงเช้าแน่แน่ๆอยู่แล้วครับ ลงมาแบบตามดาวโจนส์น่ะ แต่ว่าพอถึงเวลามันจะดีดกลับเองอัตโนมัตินะ พอมันนึกได้ว่า เฮ้ย กูไม่เกี่ยวนี่มา มันก็ดันกลับขึ้นไปนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อ่ามาดูซิดวีครับ คุณนุ่นหาหุ้นมาเผื่อเพื่อนๆได้ดีมากเลยนะ เทรนด์ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ ในคลื่นย่อยชุดนี้และล่าสุด สิบสามจุดเก้า Stop Loss สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ เห็นไหม Stop Loss สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ นี่คือหุ้นย่อนะครับ สไตล์หุ้นย่อเลย เทรนด์ขึ้น พักขึ้น พักขึ้น พัก ชุดนี้มีแนวต้าน สิบสี่จุดแปด มีโอกาสที่จะกลับไปที่แนวต้านได้ครับ วันนี้เจอแรงขายมหาศาลนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังอยู่ได้นะ ตัวนี้สวยครับคุณนุ่นครับ เป็นตัวที่ดีเลยทีเดียวนะ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สองเป็นของคุณสุริยานะครับ พิโมไปดูกัน พี่โมตัวนี้ภาพรวมเป็นยังไงโอ้โหรอดไม่รอด โอ้โห หวาดเสียวนะ ผมเกรงว่า เขาเขาจะโหดนะฮะตัวนี้เคยลงช็อตให้ดูอยู่ว่าตัวนี้มีโอกาสที่ราคาจะวกกลับไปที่เดิมได้ถ้าไม่หลุด low ใช่ไหม สามจุดสี่แปด สามจุดสี่แปด คือ stop loss ครับถามว่าหลุดเลี่ยง ยังไม่มีราคาปิดนะครับแท่งไหนเลยที่ต่ำกว่า สามจุดสี่แปด แปลว่ายังไม่หลุดและยังคงเสี่ยงได้ครับแต่ถ้าอยากชัวร์ถ้าอยากเสี่ยงตัวนี้จริงๆนะครับเดี๋ยวรองัดแท่งเขียวสวยๆก่อนขึ้นมาสัก สามจุดหก แบบนี้ถึงจะมีโอกาสจะกลับขึ้นไปโซนสี่บาทได้แต่ถ้าไม่มีแท่งงัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะย่ำอยู่แถวนี้แล้วแล้วก็จะทำให้เราเสียว <laughs> จะหลุดหรือไม่หลุดวะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เฝ้าจับตาดูดีๆครับสำหรับตัวพี่โมครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับในช่วงเข้ารายการเป็นคุณไพบูลย์ถาม ที เอ็น พี มา ที เอ็น พี ภาพรวมตอนนี้พยายามจะขึ้นนะ ทรงก็ดีนะพยายามจะขึ้นนะครับมี break high แล้วสองรอบชุดนี้ หนึ่งนะครับแล้วก็สองก็เบรกไปแล้วแล้วก็พักแล้วก็เตรียมจะขึ้นชุดนี้ผมมองว่าเก็งกำไรได้นะ ยังทรงดีอยู่ครับมีลุ้นเบรกด้วยซ้ำ ถ้าอยากจะเสี่ยง ถ้าพรุ่งนี้เปิดมาแล้วเขาไม่กระโดดข้ามแนวต้านที่โซนประมาณ สี่จุดสองสี่ นะครับก็สามารถเสี่ยงได้นะแล้วก็วาง stop loss สั้นๆที่ สี่จุดศูนย์แปด นะครับ ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าลุ้นเบรกแหละนะแต่ถ้าราคามันเขาเรียกว่าเปิดแล้วก็ทุบลงมาต่ำกว่า สี่จุดศูนย์แปด แล้วเรายังไม่มีสถานะนะครับเราสามารถวางแผนการเล่นได้มันจะเป็นการสวิงและทีนี้ stop loss จะอยู่ สามจุดเก้าสอง ลองดูฮะลองส่องดูสองแผนนะครับ ซึ่งเราเราจะเลือกได้ที่หน้างานนะว่าเราจะได้เล่นแผนไหนต้องดู bid offer หน้างานให้เป็นนะครับเราถึงจะเลือกได้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับช่วงตอบคำถามต้นรายการครับ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับคุณแบงค์พลาดไปคนเดียวเนี่ยหน้าจอผมเนี่ย <laughs> คุณแต่ว่าธานีของคุณแบงค์ก็ติดมานะวันนี้แต่ผมไม่ได้เลือกมานะฮะ <laughs> ไป อะไรเนี่ยมาเล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> มาคุยกันเล่นแล้วนะแต่ละคนไปไปลุยกันดีกว่าครับหุ้นวันนี้เจ็ดตัวแปดตัวที่คัดมาตัวแรก เซเว่น Up ครับ มาดูภาพรวมก่อน เซเว่น Up เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นหุ้นเก็งกำไรได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะมี Day Trade ให้ได้เล่นกัน เพราะว่าอะไร เซเว่น Up ราคามาปิดจ่อแนวต้านเลยครับแนวต้านก็คือโซน ศูนย์จุดเก้าสี่ วันนี้ overlap ขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วปิดที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ทรงกำลังดีครับเพราะว่าการ overlap ขึ้นมาชุดนี้เพิ่งจะขึ้นมาในช่วงเย็นนะฮะ และภาพรวมใน time frame ห้านาทีเนี่ยจะเห็นว่ามี volume เข้าตอนช่วงเวลาบ่ายสองยี่สิบห้าแล้วก็ออกข้างชุดนี้คือชุดสะสมกำลัง มีโอกาสเบรกได้ครับ แต่เงื่อนไขนะครับ ห้ามหลุด เก้าสิบ สตางค์ตรงนี้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คือ stop loss ครับ ถ้าย่อลงมาไม่หลุด มีโอกาสจะ new high ได้ ตัวนี้เฝ้า day trade ได้สำหรับ เซเว่น Up นะครับ ใครที่มีประสบการณ์ในการ day trade เอาไปเฝ้าได้ครับ ส่วนมือใหม่อย่าพึ่งนะฮะ อย่าพึ่งใจร้อนไปหาหุ้นสวิงเล่นดีกว่า ถ้าเป็นมือใหม่ ตัวที่สองครับ ตัวนี้นำเสนอมากๆนะ <laughs> กราฟเขาสวย ส่วนกิจการเนี่ย น่าจะมีใน The Stock ของอาจารย์ภูมินะจำไม่ได้นะครับว่า อี พี ไหนลองไปส่องดูนะว่ากิจการเขาเป็นยังไง แต่กราฟเขาสวยมากครับตอนนี้ สวยยังไงมาดูทรงนะครับ คือภูเขาลูกแรกสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทิ้งลงมา การทิ้งลงมาลูกนี้นะครับ หลังเขาชุดนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันไม่หลุดโล ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับ จุดเริ่มต้นของเขาลูกนี้ก็เลยเริ่มไปแล้วนะครับ ประมาณโซนประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม ก็เริ่มเด้งขึ้นมาละ ชุดนี้กำลังสร้างภูเขาลูกที่สอง ซึ่งภูเขาลูกที่สองเนี่ยแนวต้านจะอยู่ สามสิบห้า เลย มีโอกาสจะมาถึงได้ครับ แต่เงื่อนไขในการมาถึงก็คือห้ามเสียทรง การขึ้นชุดนี้ห้ามหลุดโล ล่าสุดปัจจุบันจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหก นะครับ นี่คือ stop loss ล่าสุด ยี่สิบสี่จุดหก ห้ามหลุด ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุดมันจะเป็นเขาที่เตี้ยไปหน่อย แต่ถ้าไม่หลุดนะมีโอกาสจะพักแล้วก็ไปพักแล้วก็ไปพักแล้วก็ไปจนถึง สามสิบห้า บาทได้ เพราะฉะนั้นการวางแผนการเล่นหุ้นตัวนี้คุณรู้แล้วว่าแนวทางในอนาคตมันอาจจะเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นรอย่อนะครับ รอย่อไม่ต้องรีบไล่ ยี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า บาทนี่กำลังดีครับ พักลงมาก็ค่อยว่ากันนะ ส่วนใครสะดวก stop ที่ต้นทางเลยอ่ะ ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ ก็สามารถตั้งตรงนี้ได้ ผมคิดว่าไม่น่าหลุดโซนนี้นะครับ ตัวนี้สวยฮะ แต่ว่าระยะกลางถึงยาวนะครับ สายซิ่งที่เป็น เอฟ ซี มัน เอ่อ เอฟ ซี รายการหุ้นเด่นอาจจะไม่ชอบ <laughs> แต่คิดว่าน่าจะมีสายไม่ซิ่งบ้างแหละอยู่ในนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ สามารถตัวนี้ผมนั่งดูอยู่นะวันนี้ จะเอาก็ไม่เอานะฮะ เพราะว่าตลาดแดง วันไหนตลาดแดงเนี่ยหุ้นมันมักจะยืนไม่ค่อยอยู่เวลาขึ้นนะ ผมเห็นโซนประมาณ หกจุดห้า เนี่ยพยายามจะยืนนะครับ แล้วก็รีบไปหน่อย รีบขึ้นไปหน่อย ทำให้ไม่สามารถขึ้นได้สำเร็จนะครับ ก็เลยลงมา แต่ภาพรวมยังดูดีนะครับ ตัวสามารถเนี่ย ภาพรวมยังมีขึ้นพักทะลุรอบหนึ่งพักแล้วก็ไปรอบสอง เทรนยังคงเป็นขาขึ้นครับ น่าสนใจถ้าย่อลงมา แต่ว่าถ้าไม่ย่อนะครับ ถ้าไม่ย่อต้องไปดู ห้า นาที เพื่อหาจังหวะในการเข้าเทรด ห้านาทีก็โคตรสวย <laughs> ตรงนี้ที่ผมพยายามดูอยู่นะฮะโซนนี้นะ มันสะสมเร็วไปหน่อยโซนนี้นะครับแล้วก็รีบดันขึ้นพอสุดท้ายดันขึ้นสะสมได้นิดเดียวแล้วดันขึ้นมันก็เลยร่วงลงมามันแรงมันน้อยแต่การร่วงลงมาก็ถือว่าโอเคนะ stop loss หกบาทยี่สิบสำหรับSAMARTนะครับ ถ้าย่อลงมาไม่หลุดหกบาทยี่สิบ จะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อมีโอกาสจะกลับไป test หกบาทหกสิบห้าได้อ่าอันนี้ถือว่าดูดีครับ ใช้ได้เลย ใครอ่าอยากจะ day trade ตรงนี้ก็ได้ครับแต่ว่ามัน มันจะไม่ใช่ลักษณะของ breakout นะครับมันจะมันมันอยู่ในโซนของหุ้นย่อแล้วในห้านาทีแต่หลุดหกบาทยี่สิบต้องรีบ cut นะครับถ้าไม่ cut เดี๋ยวจะลงมาเล่นโซนล่างนะฮะโซนหกบาทห้าบาทแปดสิบโซนนี้ฮะเดี๋ยวจะหนาวนานนะ ตัวถัดไปครับ SABINA โอ้ SABINA นี่แข็งเหลือเกินว่ะ แข็งมากครับเห็น SABINA แล้วคิดถึงเซเป้ อารมณ์เดียวกันเหมือนจะหยุดก็ไม่หยุดนะฮะเหมือนจะพักก็ไม่พักไม่อยากเสียทรงอีกต่างหาก <laughs> ก็ทรงดีครับตัว Prince เองก็แบบนี้แหละนะก็มีขึ้นพักขึ้นพักก็ new high เรื่อยๆครับสร้าง high สร้าง low ใหม่เรื่อยๆทั้งคลื่นย่อยแล้วก็คลื่นกลางนะครับเทรนภาพรวมยังคงเป็นขาขึ้นครับย่อลงมารอบที่แล้วใครวางแผนการเล่นไปก็ต้องยินดีด้วยนะฮะลงมาใกล้ๆกับ low คลื่นย่อยพอดีเลยยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบฮะลงมาแตะเลยนะ ตรงนี้ low คลื่นย่อยนะครับ แต่ว่าผมผมจำได้ว่าผมน่าจะให้ low คลื่นกลางไปเพราะว่าคลื่นย่อยเนี่ยก่อนหน้านี้ชุดนี้มันมีการหลอกอยู่ผมก็เลยหลบให้ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดหก แต่ไม่ว่า low จะอยู่ตรงไหนก็ตามครับถ้าคุณวางแผนการเล่นในชุดที่เขาย่อลงมาชุดนี้นะครับ คุณได้กำไร นะ คุณได้กำไรไปแล้วมัน new high ไปแล้วใครที่ยังไม่ take profit ก็สามารถล็อกกำไรได้นะครับในส่วนนี้ส่วนใครที่ ล็อกกำไรไปแล้วจะวางแผนการเล่นรอบหน้าควรจะรอย่อลงมาก่อนนะครับรอบนี้ผมจะให้ stop loss ใหม่นะไม่ให้ ยี่สิบสามจุดหก แล้วเพราะว่าโซนนี้มันชัดแล้วครับ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นะครับนี่คือ stop loss ใหม่ นะย่อลงมารอบหน้าห้ามหลุด ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ ถึงจะวางแผนการเล่นได้ นะ แล้วก็พอสวิงขึ้นก็ take profit ได้ที่แนวต้านที่เปลี่ยนเป็นแนวรับนะครับนี่คือ SABINA ครับเป็นหุ้นแข็งประจำวันเลย <laughs> มันมันขึ้นไม่เสียทรงเลยอ่ะเออ เขาเปลี่ยนธุรกิจหรือเปล่าวะ มาดูตัวถัดไปครับ TPLAS ว่ายังไงตัวนี้อ่าหน้าเขาหลังเขาเสร็จแล้วครับกำลังจะสร้างเขาลูกที่สองครับ ช่วงนี้ใช้ศัพท์คำนี้บ่อยเพราะว่าเห็นเพื่อนๆเข้าใจง่ายเนาะหน้าเขาเสร็จไปแล้วนะครับมีขึ้นพักขึ้นพักขึ้นพักขึ้นเสียทรงหลุดโลนะครับหลุดโลลงเด้งลงเด้งลงมาไม่ต่ำกว่าตีนเขารอบก่อนหน้าก็คือ สองจุดสี่แปด พอไม่ต่ำกว่าครับเริ่มมีสะบัดสะบัดอยากจะขึ้นแต่ยังไม่ผ่านแนวต้านนะครับแนวต้านชุดนี้อยู่โซนประมาณ สามจุดสามหก ถึง สามจุดสี่สอง นะครับ สามจุดสามหก ถึง สามจุดสี่สอง ชุดนี้ถ้าพักตัว แล้ว ไม่หลุด low ผมว่ามันไม่น่าจะมี low แล้วแหละมันขนาดวันนี้ตลาดแดงมันยังพยายามงัดขึ้นมาเลย volume ก็เข้าด้วยผมคิดว่าเขาจะมีการสร้าง wick ไว้ในเร็วๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบ day trade ลองเฝ้าจับตาดูถ้าราคาผ่าน สามจุดสามหก ถึง สามจุดสี่สอง ผ่านโซนนี้ไปได้แบบมี volume นะครับคุณจะสามารถวางแผนการเล่นได้แล้วก็ take profit ออกเมื่อได้กำไร สามถึงห้า ช่องก็ได้นะ ส่วนใครไม่อยากจะ take profit สามถึงห้า ช่องก็มองแนวต้านถัดไปที่โซน สามจุดแปดศูนย์ นะครับส่วน stop loss ไม่มีนะเพราะว่า day trade เราจะหา stop loss ที่หน้างานนะครับ เดี๋ยวสอง ห้านาทีสิโอ้ห้านาทียังไม่เป็นทรงเลยดู day ดีกว่านะฮะดู day ง่ายที่สุด ตัวถัดไปครับจะเป็น SPA ตัวนี้เพิ่งเป็นหุ้นการบ้านมาด้วย <laughs> หุ้นห่อด้วยหุ้นการบ้านด้วยมั้งเนี่ยนะสำหรับสมาชิกใช่ไหม ตัวนี้ก็สวยครับเพราะว่าราคาเนี่ย new high ได้ในวันนี้ทั้งทั้งที่ตลาดแดงเปิดย่อนี่ก็ใจหายอยู่นะแต่ย่อลงมาไม่หลุด low ก็ไม่เป็นไรครับแล้วราคาก็สามารถ new high ไปได้สำเร็จนะครับเทรนด์ภาพรวมเป็นขาขึ้นมีโอกาสจะขึ้นได้ต่อครับแต่การวางแผนการเล่นในรอบถัดไปควรจะต้องรอย่อก่อนใครที่วางแผนการเล่นตอนย่อไปแล้วราคา new high ก็ล็อกกำไรหน่อยนะส่วนใครที่ ยังไม่ได้วางแผนการเล่นรอย่อลงมาสักประมาณเก้าบาทหกสิบ เก้าบาทสามสิบกำลังดีนะครับแล้วก็วาง stop loss ที่ประมาณเก้าบาท จริงๆมัน เก้าจุดศูนย์ห้า ผมให้เป็นเลขกลมๆที่เก้าบาทนะครับส่วนแนวต้านถัดไปผมมองใกล้ๆก็เลยสิบบาทเป็นแนวต้านจิตวิทยาครับ เป็นโซนเปลี่ยน spread ด้วยนะสิบบาทนะครับ ตัวถัดไปจะเป็น BCP เอ้ตัวนี้เอามาเตือนนะทุกคน ที่อยากจะเตือนเพราะว่าอะเทรนด์มันขาขึ้นแต่ว่ามันขึ้นขาเดียวเนี่ยอันนี้อันตรายนะครับ มาดูภาพรวมๆกันก่อนก็ขึ้นพักขึ้นพักพยายามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจังหวะที่ดีที่สุดในรอบก่อนหน้านี้ก็คือโซนประมาณยี่สิบแปดบาทยี่สิบเก้าบาทโซนนี้นะครับเพราะว่าย่อลงมาแบบเหมือนบ้านปูเลยเคยเอามาวิเคราะห์อยู่ว่าเฮ้ยตัวนี้มันเหมือนบ้านปูเลยนะ ย่อลงมาใกล้ๆจุด stop loss ในคลื่นระยะกลางนะครับแล้วไม่ยอมหลุดครับพอไม่หลุดเสร็จปุ๊บเนี่ยเด้งยาวเลยเด้งสวนจน new high ครับเด้งแบบไม่มีจุดพักเลยแบบนี้วางแผนการเล่นไม่ได้แล้วนะใครที่จะมาไล่ตอน สามสิบหกจุดสองห้า ต้องระวังครับมีโอกาสที่ราคาจะย่อสูง new high ตอนนี้ ภาพรวมเป็นขาขึ้นชัดเจนครับถ้าจะวางแผนการเล่นคุณรอหน่อยสามสิบสองบาทห้าสิบ สามสิบบาทเดี๋ยวย่อลงมาครับราคา น้ำมันตลาดโลกก็ค่อนข้างผันผวนครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเพราะฉะนั้นถ้าจะวางแผนการเล่น BCP นะในอนาคตให้รอย่อลงมาในโซนเดิมครับค่อยวางแผนการเล่นตรงนี้ไม่ควรไล่ราคาครับ ตัวสุดท้ายนะครับวันนี้น่าจะเป็น LANNA ครับตัวนี้จันพืชเคยทำ short ให้ได้ดูแล้วว่าเฮ้ย มันน่าสนใจนะมันมาปิดจอต้านนะและวันนี้ครับ LANNA ปิดจอต้านอีกแล้ว พรุ่งนี้ผม คาดว่าน่าจะมีการ new high ขึ้นไปได้ อ่า แน่ๆนะครับ เพราะว่าปิด ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ แล้ว พรุ่งนี้ยังไงก็ new high ครับ วันนี้น่าจะมีการกดราคาให้ปิดต่ำให้ปิดแบบไม่ให้เกินแนวต้านนะกลัวคนแห่เข้ามา พอคนไม่แห่เข้ามาพรุ่งนี้ก็แอบเปิดกระโดดนะฮะ เพราะฉะนั้น LANNA ในอนาคตก็คือพรุ่งนี้นี่แหละ ถ้าเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับ จากโซน ยี่สิบสี่จุดสี่ อาจจะไปเปิดที่ ยี่สิบสี่จุดหก อ่าถ้าคุณเห็น gap ช่องแบบนี้นะครับ ช่องแบบนี้ปุ๊บอยู่ดีเปิดโดดขึ้นไปแบบนี้ คุณวางแผนการเล่นได้นะ แล้วก็ stop loss ที่ gap นะครับ gap ก็คือ ยี่สิบสี่จุดสี่ นี่คือ stop loss ครับ ถ้าจะเล่นสั้น นะถ้าจะเล่นสั้นให้วางแผน stop loss ตรง ยี่สิบสี่จุดสี่ ครับ ถ้าเปิดปุ๊บ แล้วลงมาปิดพร้อม volume ใน time frame เล็กๆอาจจะต้อง cut ออกก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเปิด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จุดหก ปุ๊บ แล้วยืนได้ ยืนแข็งแล้วดันขึ้นไปโซนประมาณ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ยี่สิบสี่จุดแปด แล้วก็ออกข้างใน time frame ห้านาที แบบนี้มีโอกาสจะขึ้นได้ต่อ ในช่วงกลางวัน นะนิสัยนะครับ นิสัยของหุ้นจะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็เอาไปเฝ้าดูสำหรับสายเล่นสั้นนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นสั้นนะตรงนี้ ก็ stop loss จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ นะครับ รอให้ราคายืนเหนือ ยี่สิบสี่จุดสี่ ให้ได้ก่อนในอนาคตย่อลงมาแล้วค่อยวางแผนการเล่นนะ เรียบร้อยครับสำหรับการวิเคราะห์หุ้นทั้งแปดตัวหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็อย่าลืมไปทำการบ้านต่อด้วยผมไม่ได้ชี้นำแต่อย่างใดนะแค่เอาหุ้นมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเอาละเมื่อถึงช่วงท้ายรายการมาเร็วไปเร็วหุ้นมีน้อยตลาดลบเยอะนะฮะมาตอบคำถามกันดีกว่าครับ มา ผู้โชคดีสามคนวันนี้นะครับจะเป็นใครนะผมจะสุ่มเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปไลฟ์ Forex ต่อละ <laughs> เดี๋ยวมีนักเรียน Forex มาตามในนี้ คำถามท้ายรายการนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้จะเห็นพร้อมกันทุกคนนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีแต่ก่อนอื่นขอโฆษณาประชาสัมพันธ์ก่อนครับ คอร์ส Day Trade เน้นเทรดไม่เน้นถือนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะเราจะเริ่มสอนในวันที่หกกันยายนนี้แล้วนะครับคอร์สนี้มีผมกระจันเพื่อนนะครับที่จะเป็นคนพาดูหน้าเทรดครับเนื้อหาก็จะเหมาะกับสายเก็งกำไรระยะสั้นครับ ใครที่ชอบเล่น Day Trade อยู่แล้วอยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถลงทะเบียนคอร์สนี้ได้เลยครับเราจะพาดูวิธีจุดซื้อจุดขายนะครับแล้วก็พาดูสูตรสแกนหุ้นหน้างานได้ว่าตัวไหนมีโอกาสที่จะเล่นในวันนั้นนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการสอนหนึ่งเดือนครึ่งครับถือว่านานมากๆเลยครับหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ยแล้วเราเจอกันสัปดาห์ละสามครั้งนะครับเช้าบ่ายเช้าบ่ายแบบนี้เออไม่เก่งให้มันรู้ไปใช่ไหมเพราะว่าเราไลฟ์ไลฟ์หน้างานด้วยนะครับพาดูหน้าเทรดหน้างานด้วยนะใครสนใจลงทะเบียนได้เลยครับตั้งแต่ตอนนี้ถึงหกกันยานะครับแล้วเราจะปิดรับลงทะเบียนแล้วก็เริ่มสอนทันทีในวันที่หกกันยาครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะมาดูครับใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้จะกดแล้วนะสาม สอง หนึ่ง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 ไปแล้วครับ สุ่มผู้โชคดีท้ายรายการครับ มา ปึ๊บอ่ะหายไปแล้ว โอเคได้ผู้โชคดีเรียบร้อยนะครับ ได้แก่คุณวาสนาครับถาม เอ เอ วี มาและคุณไพบูลย์ถาม พี เจ ดับเบิลยู ครับและคุณ Big Boss ถาม เซลิกครับยินดีกับผู้โชคดีด้วยคุณ Big Boss นี่หน้าใหม่นะคุณวาสนาก็น่าจะหน้าใหม่ที่ที่เพิ่งจะได้นะครับในรายการผม ส่วนคุณไพบูลย์นี่ได้ประจำอยู่ <laughs> ใครที่พลาดไปก็อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันในวันพรุ่งนี้นะครับแล้ววันนี้เราไปดูผู้โชคดีก่อนเลยนะครับ เอ เอ วี ครับ คุณวาสนา มาดู เอ วี ครับภาพรวมเป็นยังไงไซด์เวย์ยักยักเลยครับ เอ เอ วี ผมมองว่าถ้าจะเล่น เอ เอ วี ให้ ได้เปรียบนะครับ ผมมองว่าควรจะรอเล่นในช่วงของการย่อตัวลงมาแถวๆสองบาท นะ ตรงนี้ครับ เนี่ย แนวรับแนวต้านมันอยู่โซนนี้ตลอดเลย มันอยู่อย่างเงี้ยมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ดละ แนวต้านข้างบนอยู่ประมาณสามบาทถึงสามบาทยี่สิบนะครับ ส่วนแนวรับด้านล่างอยู่ประมาณสองบาท นะ มี overlap ลงมาบาทเก้าสิบแปดด้วยเนี่ยเราเห็นอยู่งี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าดูกราฟแบบนี้ราคาอยู่สองบาทเจ็ดสิบสองมันไม่น่าเข้าไปเล่น นะเราอาจจะมองว่าเอ้ยมันถูกสำหรับเราแล้วนะครับแต่ถ้าจะเก็งกำไรอ่ะ ควรจะรอย่อกว่านี้หน่อยสักสองบาทยี่สิบกำลังดีนะครับ ส่วนถ้าจะวางแผนการเก็บเขาเห็น สายการบินกลับมาเป็นปกติใช่ไหมอยากจะเก็บหุ้นอันนั้นแล้วแต่เลยนะว่าชอบราคาไหนนะครับ นี่คือ เอ เอ วี นะครับ ตัวถัดไป จะเป็น พี เจ ดับเบิลยู ดูกัน แต่มันผลยังวะ มีเครื่องหมาย เอ็กซ์ เอ็ม ในวันที่สามสิบเดือนแปดก็คือพรุ่งนี้ต้องมาดูกันว่าการขึ้นเครื่องหมายในวันพรุ่งนี้ของ พี เจ ดับเบิลยู จะส่งผลกระทบอะไรหรือเปล่ากับราคาหุ้นนะครับเพราะว่ามี การขึ้นเครื่องหมายก็คือการเพิ่มทุนเนาะแล้วก็จ่ายปันผลเป็นหุ้นว้าว จ่ายปันผลเป็นหุ้นปันผลและเงินสดจ่ายทั้งสองอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับถ้าพรุ่งนี้เกิดเปิดแล้วร่วงลงมาครับถ้าไม่หลุด สี่จุดสามแปด ผมมองว่ายังดีอยู่ นะครับ ยังมีโอกาสจะสร้างเขาต่อไปได้นี่คือเขาลูกแรกเท่านั้น <laughs> นะเดี๋ยวมีลูกสองครับลูกสองจะลงมาลึกขนาดไหนไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ ถ้าจะเก็งกำไรนะแล้วราคาเปิดโดดลงมาไม่ต่ำกว่า สี่จุดสามแปด นะครับวางแผนการเล่นโซนนี้ได้แล้ว take profit ตอนที่ราคาเด้งขึ้นมาครับแต่ถ้าเปิดลงมาแล้วทิ้งดิ่งหลุด สี่จุดสามแปด ครับแน่นอนจบ หน้าเขายอดเขาแล้วก็กำลังสร้างหลังเขาครับการจะเล่นหลังเขาให้ได้เปรียบต้องรอราคาลงมาใกล้ๆกับตีนเขาเนี่ย สามจุดสามสอง นี่คือ stop loss นะครับของตีนเขาลูกแรก นะประมาณนี้ครับ พี เจ ดับเบิลยู ตัวถัดไปนะครับอ้าวผิดอัน เซลิกของคุณบิ๊กบอสครับ มีเสียงรถพยาบาลไม่ได้ยินเสียงรถพยาบาลนานมาก เพราะว่า ปกติไลฟ์อยู่ออฟฟิศนะวันนี้กลับมาไลฟ์ที่บ้าน ซ้อมนอน อยู่ออฟฟิศเนี่ยของ entertain เยอะมากเลยฮะทั้งเกมทั้งหนังโอ้โหนอนไม่ค่อยจะนอนตอนคืนเดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าสอนไม่ได้ <laughs> ใช่สัปดาห์หน้าไหมวะ อ่ะใช่นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะสอนไม่ได้ นะ มามาดูกันครับเซลิกครับภาพรวมเป็นยังไง คล้ายๆกับ เค ดับเบิลยู เอ็ม เลยขึ้นพักทะลุพัก ทะลุไปอย่างเดียวจบ คุณเห็นไหมว่าทุนเจ้ามืออยู่ประมาณไหน สองจุดห้า นะเดาๆนะ ไล่ไปถึงห้าบาทแล้วก็ปิดเกมฮะ จบแล้วก็ร่วงร่วงร่วง ยังลงเด้งลงอยู่เรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นเทรนในคลื่นย่อยชุดนี้กำลังเป็นขาลงอยู่การจะวางแผนการเล่นตรงนี้ถือว่า ลำบากนะฮะ <laughs> ลำบากมันยังไม่มีจังหวะกลับตัวเออแต่ถ้าเราเล่น ในภาพที่ใหญ่กว่านี้ไม่ได้เล่นคลื่นย่อยเล่นคลื่นระยะกลางคุณจะเห็น stop loss ของเขานะครับที่เขาสร้างไว้ก่อนที่จะขึ้นเนี่ยก็คือ สองจุดสามสี่ ตรงนี้ ถ้าไม่หลุด สองจุดสามสี่ นะครับมีโอกาสจะสวิงกลับขึ้นไปได้ แนวต้านห้าบาทอ่า ลองลองดูดีๆครับเลือกดีๆว่าเล่นคลื่นไหน แต่ถ้าไปเล่นก่อนหน้านี้เล่นไอโซนนี้ นี่เนี่ยอันนี้คือต้องรอถัวอย่างเดียวครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเซลิกนะฮะเรียบร้อยสำหรับการตอบคำถามให้เพื่อนๆนะฮะผู้โชคดีทั้งสามคนช่วงท้ายรายการครับ คุยอะไรกันเนี่ยเยอะแยะ <laughs> นะนักเรียนนักเรียนหลังห้องนะฮะคุยกันเต็มไปหมดเลยนะ เพื่อนใหม่ก็ตั้งใจเรียนนะครับ เด็กหลังห้องเขาเก่งกันหมดแล้วนะฮะเขาก็เลยคุยกันผ่านแชท ตอนนี้ก็ไลฟ์จบเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดในวันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผม ก็ไม่มีอะไรแล้วต้องไปแล้วเดี๋ยวจะไปไลฟ์ห้อง Forex ต่อนะครับใครที่เป็นนักเรียน Forex ก็เดี๋ยวเจอกันนะในคลาส ในกลุ่มนะครับ อะไรเนี่ยคุยอะไรกันเนี่ย <laughs> เนิร์ดไม่มีงานทำมันมานั่งพิมพ์คุยกับ เอฟ ซี นะ ใครที่ไม่เคยดูรายการเนิร์ดก็ไม่ต้องแวะไปดูนะครับเสียเวลาครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก ไปทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ได้นะที่ใต้คลิปนะครับอยากคอมเมนต์พูดคุยอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับอยากแชร์อะไรก็แชร์ได้เลยนะวันนี้อยากจะให้แชร์เรื่องเฮ้ยวันนี้ตลาดเปิดลบอะเรารู้สึกยังไงอะพอร์ตเราโล่งไหมพอร์ตเรายังว่างอยู่ไหมแล้วมี อ่ามีหลุด low ไหมหรือว่าได้วางแผนการเล่นตัวไหนไปบ้างในวันที่ตลาดย่อขนาดนี้นะครับผมมองว่าเป็นโอกาสเลยนะฮะ <laughs> ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ อืมไปทุกคน ไปละทุกคนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ